สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาเจอกับเด็กดื้อนะคะ <laughs> เฉาก๊วยเฉาก๊วยนะคะ อาบน้ำให้เสร็จแล้วดื้อมากนะคะ บ่รู้เพิ่นคันหางเพิ่นนะคะบ่ให้หามัดให้เลยเด้อค่ะ ดื้อมากเลยเนาะ ยังบ่ได้หวีผมให้เลยเด้อค่ะ ให้กินอาหารแล้วเนาะ มื้อนี้เรามาถ่ายคลิปกันเด้อค่ะ เพราะว่าเราบ่มีคลิปยาวเนาะ ดูกันหลายๆอย่างเนาะค่ะ <laughs> เออที่พาให้เบิ่งตรงที่หน้าบ้านนะคะ ที่เราปลูกผักเนาะ ดูดอกไม้ด้วยเนาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ สงสัยเพิ่นคันนี่หยังบุนั่นค่ะ คันหาง เดี๋ยวดูให้เขาก่อนนะคะ เว้ายากเด้อค่ะบ่เชื่อฟังเบิ่ง <laughs> กัดเฮาแล้ว <laughs> กำลังดื้อเด้อค่ะกำลังคันแข้วนั่นเองเนาะ เห็นทิชชู่บ่ได้เด้อค่ะ เฉาก๊วย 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 ปะเราไปเบิ่งดอกไม้กันดีกว่าเนาะค่ะ ไปเลาะเบิ่งดอกไม้กันก่อนเนาะ นี่ก็นั่งแกะข้าวโพดให้ น้องเป็ดน้องไก่เขาเด้อค่ะ เด็กน้อยเด็กน้อย เอาเอาไปเหยียบถ้วย อาหารเจ้าของ เฉาก๊วย แซ่บบ่แซ่บบ่ <laughs> ปะเข้าไปเบิ่งดอกไม้กันค่ะ อ่าแมวก็หิวด้วย เฉาก๊วยจะว่ายังไง เฉาก๊วยสิว่าจั่งใดบัดทีนี้เอาเอาเอา อืมเข้าไปหาเขาแล้ว <laughs> มักคาบอาหารออกมาเลยค่ะ คาบมาแล้วมานอนกินเนาะ อันนี้อสงไขยนะคะ พวกเขา เพิ่ง ซี เอฟ มานะคะ เนาะยังไม่ได้เอาลงกระถางเนาะค่ะ เดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จก่อนนะคะ ค่อยเอาลงกระถางเนาะเขาผสมดินไว้แล้วนะคะ ผู้ให้แท้ ฮะ <laughs> อันนี้เขาเอาเข้าห่มไว้นะคะ เพราะว่า กลัวฝนนะคะ ฝนตกบ่อยเนาะค่ะเนาะ ใบก็เริ่มหายแล้วเด้อค่ะ ใบเริ่มหายแล้วฝนตกเนาะ
ไม่ได้เชือกมัดคอแท้ ไป ไป
นี่เขาก็เก็บเข้าห่มนะคะ เบิ่งสภาพใบเก็บเข้าห่มเนาะ เพราะว่าฝนลงบ่อยนะคะ เพราะว่า เรากลัวว่า เขาจะหายหมดนั่นเองเนาะค่ะเนาะ นี่ถ้าโดนฝนเยอะ กลายเป็นไม่มีใบนะคะ นี่นะคะ อันอยู่ในกระถางของเฮาเนาะ อันกระถางเล็กนะคะ อันกระถางใหญ่หันใบเริ่ม เริ่มหน่อยลงแล้วนะคะ เราก็ ถ้าใบหายทั้งหมดเราก็เอาเคาะหัวเขาไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวเขาสิเปียก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวหัวจะหายนั่นเองนะคะ อันนี้ก็โดนฝนเยอะนั่นเองนะคะ โดนฝนนั่นเองนะคะ ที่ใบน้อยๆเนี่ยคือโดนฝนทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เนาะ โดยโดยภาพรวมนี่ อัน บอนสีของเรายุบเยอะนะคะเนาะโดยภาพรวมแล้วเนาะ เห็นบ่ว่างๆอยู่เลยเนาะค่ะ ยุบเราก็รีบเคาะเอาเก็บหัวเขานะคะ เก็บหัวไว้นะคะ เดี๋ยวเขาสิหัวหายเนาะค่ะเนาะ อันไม่ยุบก็งามนะคะ <laughs> อันบ่ยุบก็งามนะคะ อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ก้านเพิ่นสิอ่อนแอเนาะ อันนี้นพเก้านะคะ นี่เนาะ อันนี้กิตติมาศนะคะ นี่หลวงพ่อวีระนะคะ ยุบเยอะนะคะนะงอละงองละแงงเขาต้องได้เก็บ ออกให้หมดนะคะ เคาะเอาหัวไว้เนาะ ถ้าบอนมันบ้านแบบนี้ก็ เขาไม่บ่ค่อยเรื่องมากปานใดเนาะค่ะ แต่บางอันที่ ยุบไปเขาก็ต้องเคาะเอาหัวไว้นะคะ อย่ารอให้สายเกินไปเนาะค่ะเนาะ อย่ารอให้สายเกินไปเนาะ อันนี้นะสิเป็นเงากวนอูนะคะ นี่เนาะ ถ้าเขาเขาแบบ ใบหายนี่เขาก็ต้องรีบเก็บเนาะค่ะเนาะ นี่ปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารีของเรานะคะ เขามักลวดลายใบเพิ่นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคุ้มเก้าหรืออะไรจำไม่ได้นะคะ หน้าตาคล้ายๆกันเลยเนาะ หวานนกคุ้มนะคะอันนี้เนาะ เหลืองๆหลายอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เบิ่งแบบ ใกล้ชิดแน่อย่างน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างถ้าใบหายเราก็ต้องรีบเคาะเอาหัวเพิ่นออกแล้วค่ะ พาไปเบิ่งค่ะ อัน ฟักทองที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ดายหญ้าก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ อีกฝั่งนี่เนาะ วันหยุดนะคะ แล้วก็หาคลิปเนาะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ฟ้าก็มืดอยู่เนาะ นี่นะคะ ฟักทองเนาะ มีมะละกอด้วยนะคะ ยอดสวยนะคะ แต่ยังบ่ทันได้เห็นดอกกับ หน่วยเพิ่นเลยเนาะค่ะ ปลูกตะไคร้พร้อมนะคะ เพราะว่า เอาไว้ เอาไว้อะไรดี คุมหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่เราเริ่มเอามาปลูก ปลูกแซมอีกไหมนะคะ <laughs> ปลูกแซมอีกนั่นเองเนาะค่ะ ฟักทองเนาะค่ะเนาะ ปลูกบ่ได้กินหน่วยเราก็กินยอดไปเนาะค่ะ บ่ต้องซีเรียสเนาะ เหยียบฟักทองได้แมว นี่ตรงริมถนนเขาก็ดายหญ้าออกหมดเลยนะคะ เอาตะไคร่มาลงนะคะ เพื่อเป็นการคุมหญ้านั่นเองนะคะเนาะ เป็นคุ้มหญ้าไว้ ตัดต้นไม้แถวหน้าบ้านออกเนาะค่ะ ยังไม่เห็นดอกเลยเด้อค่ะ <laughs> สำหรับฟักทองเขาเนาะ ยังไม่เห็นดอกเลยนะคะ ดอก ดอกเริ่มเริ่มเห็นแน่แล้วเนาะค่ะ กำลังงามเด้อค่ะกำลังงามเนาะ วังอ่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาสองอาทิตย์อีหยังนั่นฝนเพิ่งตกเนาะค่ะเพิ่งตกอาทิตย์นี้เนาะ จากนั้นมาก็คือแล้งเลยค่ะ นี่พริกของเรานะคะ เขาเอาเขียวนาโนมาลดแล้วนะคะอันฟักทองนี่เนาะ เป็นดินทรายนะคะบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ตรงที่งามก็งามเนาะ อ่าไม่ได้บ่ได้กินหน่วยเขาก็กินยอดไปนะคะเราอย่าไปซีเรียสเนาะค่ะขอให้ได้ปลูกเนาะ นะคะเขาพาไปเบิ่งฝั่งนั่นเนาะ เราเพิ่งดายหญ้ายังไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นงานเป็นการดายหญ้านะคะ ดายหญ้าถึงริมถนนเลยเนาะ แล้วก็ จัดการเผาๆนะคะ นี่นะคะฟักทองเรามาปลูกเสริมอีกนะคะ อีกฝั่งทางนี้เนาะ เรามาปลูก <laughs> เรียนน้ำกุลละ กำลังตัดต้นขี้เหล็กออกนะคะเนาะ ตัดต้นขี้เหล็กออกยังไม่ได้ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะ นี่หญ้าดายยังไม่เสร็จนะคะ เขากะ เอาพริกนะคะมาหว่านน้ำเนาะ แล้วก็ ปลูกฟักทองแจมๆไปด้วยเนาะ อันนี้ไปขอเมล็ดจาก จากข้าเจ้ามาด้วยค่ะนี่ อะไรปะ นี่นะคะ เมล็ดฟักทองเราแตกแล้วนะคะ ปลูกได้สามสี่วันแล้วเนาะ นี่หญ้าที่ยังได้ยังบ่เสร็จนะคะ ปลูกตะไคร้ไว้คุมหญ้านะคะ เขาก็กำลังงามนะคะตะไคร้เนาะเพิ่งปลูกนี่เองเนาะ เดี๋ยวโอกาสว่างๆเขาเขาพาเขาไปเบิ่งผักหวานเขาเนาะค่ะ นี่เป็นดินบ่งามเด้อค่ะ แต่เราก็ลดด้วยอีเขียวนาโนไปแล้วเนาะค่ะ นี่หญ้าคุมเยอะแล้วนะคะ นี่เราจะได้หญ้าพวกนี้ไปให้เสร็จเนาะค่ะเนาะ เสร็จตามแนวนี้เนาะ หกหกนั่นทั้งนานนั่นก็คือ ถั่วแปบนะคะ <laughs> ปลูกถั่วแปบนั่นเนาะ ทำไปนะคะ กินคนเดียวนี่ไม่หมดนะคะ ปลูกเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะค่ะ พอได้ถ่ายคลิป <laughs> นี่ต้นขี้เหล็กนะคะมื้อนี้เขาฟันไปมื้อนี้เองเนาะ นะคะ นี่ ตะไคร้ถ้ามีแบบนี้เขาก็สิคุ้มนะคะไม่ให้หญ้าเกิดเนาะมันก็ต้นขี้เหล็กเหมือนกันนะคะ แก่ๆหัวนั่นก็เป็นผักเสี่ยวเด้อค่ะกับผักกันตรงเนาะ เขาก็สิตัดเด้อค่ะมีโอกาสว่างเนาะ เลิกจากโรงเรียนมาแล้วนะคะเราก็เขาก็สิมาตัดเนาะ นั่นทั่วแปบเขานะคะ <laughs> เอาเอาเอาผู้ใดมานี่ เอาเฉาก๊วย เฉาก๊วย เสย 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 เสยตี เฉาก๊วย กินขนมบ่กินขนมบ่ มาหาแม่มามาเร็ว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  เร็ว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 มามามาอุ้ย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  อุ้ย บ่ฟัง <laughs> ทั้งหมาทั้งแมวหลายชีวิตเนาะค่ะ ขี้เหล็กก็งามนะคะคุณผู้ชม บ้านเฮานี่บ่อึดของกินเด้อค่ะ กระเบิ่งก็กลายเป็นฮกไปเลยเด้อค่ะ อันนี้หญ้านี่เขาก็ต้องมาดายหญ้าให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้ขี้เหล็กนะคะ นี่เนาะกำลังงามเนาะค่ะ ขี้เหล็กขี้เหล็กขี้เหล็ก <laughs> อันนี้มะนาวนะคะอันนี้ถั่วแปบ หลายตาบอพี่น้องหมุนควัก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  อุ้มใหญ่เกินนะคะคือเราปลูกตั้งแต่ ปลูกตั้งแต่นานแล้วนะคะเลยได้อุ้มใหญ่เกินไป <laughs> รอดูนะคะว่าเขาสิออกลูกออกหน่วยแบบใดเนาะ นะคะใหญ่เกิน เนาะ แตกกิ่งก้านสาขาหลายเกิน <laughs> มันก็เลยกลายเป็นฮกไปเลยนะคะ เอาอันนี้ห้างมดแดง เขาไม่เห็ดอยู่ซัวขาวเนาะค่ะเนี่ย โอ้โอ้เฮากวนเพิ่นเลยค่ะเนี่ยเฮากวนเพิ่นเฮาแกล้งเพิ่นเนาะ ใบเยอะนะคะไปทำรังใหม่นะ เขาเห็ดเพราะเขาได้พักซื่อๆเนาะค่ะ เขาทำรังแบบพอได้พักนะคะมดแดงเยอะนะคะบ้านเราเนาะ ถั่วแปบถั่วแปบนี่งามนะคะถั่วแปบนี่เนาะ ได้เครือออกเยอะเลยนะคะ รอตอนเพิ่นสิเป็น ออกลูกก่อนเนาะ มาปิดกล้องตรงดอกอัญชันนะคะดอกอัญชันก็งามนะคะ มีแต่ผักเนาะค่ะแล้วก็ ขี้เหล็กนั่นเองนะคะบ่เฮาบ่ให้เพิ่นต้นใหญ่เนาะ ตัดใบเนาะค่ะ ฤดูหน้าฝนนี่แบบฤดูฝนนี่สิโอ้ย หกนะคะ หกหลายเนาะ ต้องดายหญ้าแบบ ให้ได้ทุก อาทิตย์ถ้าสามอาทิตย์ค่อยมาดายหญ้านี่คือบ่ไหวนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่รับชมคลิปของไทบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ ขอบคุณนะคะ อู้อู้อู้น้อง นึกว่ามันเฉาก๊วย คนก็เลยสิล่มน้ำ สีงามบ่คะ <laughs> งามเนาะ ถ้าอุ้มใหญ่ขึ้นเขาก็ตัดเขาออกไม่ต้องให้เขาขึ้นเยอะนะคะ ขึ้นเยอะแล้วก็ กลายเป็นหกไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ หกแน่ก็อดเอาพี่น้องต้องได้ดายหญ้านะคะ